สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel นะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษทุกท่านนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะ ครั้งนี้เข้าสู่เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 เป็นเดือนเกิดของชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ สามารถดูได้นะคะ ผู้อ่านก็ขออนุญาตเหมือนเดิมนะคะ ในการอวยพร นะคะ ขอให้ชาวราศีเมษนั้นจงประสบความสำเร็จ ได้รับโชคลาภ ได้รับเงินทองนะคะ ได้รับความสำเร็จความมั่งคั่งนะคะ ความมั่นคงของการงาน ความมั่งคั่งของการเงิน ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน แล้วก็ธุรกิจการเงินนะคะ ปัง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 เฮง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 ไหลมาเทมา แล้วก็มีความสุขมากๆ ได้เจอคู่รักที่แท้จริง แล้วก็แต่งงานมีลูกด้วยกันนะคะ เพื่อนๆเนาะ เบื้องต้นนะคะ ผู้อ่านก็เป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้ ซึ่ง เรามาดูกันว่าในเดือนเกิดของชาวราศีเมษนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีเมษนะคะ คุณได้ไพ่เก้าไม้เท้า ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ถ้ามองในเรื่องราวของความรู้สึกไม้เท้าเนี่ย มันจะเป็นธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟมันจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์ที่อาจจะไม่คงที่ หรือบางทีอาจจะผลีผลามบุ่มผามไปนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ในเดือนนี้ของชาวราศีเมษคุณจะต้องระวังให้หนักนะคะ อย่าคิดอะไรแล้วทำเลยนะคะ หรือว่าอย่าคิดอะไรแล้วตัดสินใจเลยนะคะ ให้คิดให้รอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นการต้องการที่จะเปลี่ยนงาน ต้องการที่จะเดินทาง ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ หรือลงทุน หรือไปสร้างธุรกิจ หรือว่าแม้กระทั่งแบบเดินทางไปต่างประเทศไปปักหลักปักฐานครอบครัวทำงานอะไรก็แล้วแต่ คือมันต้องอยู่ในดุลพินิจ แล้วก็พิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ให้มั่นใจว่าสิ่งที่เรากำลังจะตัดสินใจ ทำลงไปนั้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่ ตอบแทนเรา ในระยะยาวที่ดีและก็มั่นคงนะคะ เพราะว่าไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงค่ะเพื่อนๆเนาะ เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างก็คืองานแน่นอน นะคะ ในเรื่องของความคิดนะคะ ความคิดที่คุณอาจจะคิดว่าอยากเปลี่ยนงาน อยากเปลี่ยนในช่วงของเดือนเกิดหรือหลังเดือนเกิดนี้เลยนะคะ หรืออยากย้ายสาขา อยากเปลี่ยนที่ตัวเองอยู่ไม่อยากอยู่นะคะ <coughs> ต้องขออภัยนะคะ ผู้อ่านเป็นโควิดเมื่อต้นเดือนแล้วยังไออยู่นะคะ ทีเนี้ยในเรื่องนี้มันจะมีตัวที่2มาเกี่ยวข้องก็คือ The Magician นะคะ ไพ่ Magician เนี่ยยิ่งเป็นตัวที่ต้องบอกว่ามันจะมากำหนดชีวิตของชาวราศีเมษมากๆนะคะ ไพ่ Magician มันเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้น พอมาทับดวงเจ้าชะตาที่เป็นไพ่เก้าไม้เท้าที่ตัวคุณเองเนี่ย คิดอยู่นั่นแหละว่าฉันจะเปลี่ยนฉันจะเปลี่ยนงานฉันจะไปหางานใหม่ฉันจะย้ายสายงานฉันจะอยากไปทำงานต่างประเทศคือจิตใจตอนเนี้ยนะคะของชาวราศีเมษยังเลื่อนลอยนะคะยังไม่ได้มองออกว่านะคะจะมีเป้าหมายอะไรชัดเจนนักแต่พอมาเจอ Magician เข้าไปนะคะ ตัวนี้ ไพ่ตัวนี้เนี่ยแหละจะเป็นตัวที่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนแปลงเสริมเข้าไปทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยมั่นใจได้มากขึ้นว่าฉันจะเปลี่ยนแน่นอนหนึ่งละงานเรื่องการงานของชาวราศีเมษที่มาเริ่มต้นเลยเนี่ยคือคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานสูงสูงมากๆก้าวไม้เท้าถ้ามี10ไม้เท้าที่เนี่ยนะนั่นหมายความคุณได้งานใหม่ไปแล้วนะแต่ในเมื่อมันมีไพ่ Magician นะคะมาอยู่ตรงนี้นะคะไพ่แห่งการเริ่มต้นแถมจังหวะชีวิตในปัจจุบันของคุณได้ The Strength สังเกตไหมคะคุณได้ไพ่ใหญ่อะ ทั้งหมด5ใบ นั่นหมายความว่าในเดือนเกิดของชาวราศีเมษเนี่ย ชีวิตของคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ บางคนย้ายสายงานที่คุณไม่เคยทำงานมาก่อนนะคะได้จากคนแนะนำบ้าง อาจจะรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบจากหน้ามือหลังมืออะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมากขึ้นคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงาน แม้กระทั่งแบบออกจากงานแล้วไปทำธุรกิจนะคะไปเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดขึ้นได้นะคะแต่อย่างที่ผู้อ่านบอกอย่างไรเสียนะคะคือชาวราศีเมษเนี่ยคุณจะต้องพินิจพิเคราะห์จริงๆนะคะในเรื่องของการเงินอะไรต่างๆนะคะเพราะจริงๆชาวราศีเมษเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยความมั่นคงในเรื่องของการงานแล้วเนี่ยคุณมีนะคะแต่พอมาถึงจุดของปีนี้ปี2567เนี่ยชาวราศีเมษเริ่มมองเห็นความมั่นคงของตัวเองในอนาคตว่าเราไปได้เราทำได้เรามีศักยภาพเราเปลี่ยนได้เรารู้จักผู้คนเรามี connection นะคะเรารู้จักสิ่งต่างๆมานานามากมายเพราะฉะนั้นคุณมองว่าคุณไปได้ นะมันก็เลยจะทำให้คุณเปลี่ยนตรงนี้ถามว่าถ้าเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่แต่ถามว่าพองานใหม่แล้วเนี่ยเป็นยังไงคุณก็ยังจะรู้สึกเสียดายงานเก่าเพราะอะไร เพราะ5ถ้วยมันจะต้องมีเรื่องราวให้ชาวราศีเมษเนี่ย นะคะเปรียบเทียบหนึ่งละในเรื่องขององค์กร ในเรื่องของบุคลากรนะคะเพราะอะไรเพราะที่ที่คุณจะไปเนี่ยมันจะโดนกดดัน นะคะคุณจะโดนกดดันมากๆในเรื่องของการงานในเรื่องของผลงานในเรื่องของเป้าหมายที่คุณจะต้องชัดเจนนะคะมีคำตอบให้กับผู้บังคับบัญชาชั้นสูงอย่างเงี้ยค่ะคุณต้องเป็นคนที่วางแผนแล้วก็นิ่งให้มากๆนิ่งกว่าที่เดิมหากเปลี่ยนแล้วนะผู้อ่านพูดถึงว่าหากคุณเปลี่ยนแล้วนะ แต่ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนถามว่าคุณก็จะคิดอยู่แบบเนี้ยนะคะคิดเลื่อนลอยนะคะแล้วก็รู้สึกแบบอยากไปอยากไปอยู่เงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเปลี่ยนแล้ว <coughs> โทษขออภัยค่ะ เปลี่ยนแล้วดีไหมดีค่ะแต่เพียงแค่ว่ามันจะมี การกดดันจากที่ใหม่เท่านั้นเอง เพราะเขามองว่าระดับชาวราศีเมษหากได้มาทำงานแล้วนั่นหมายความว่าคุณมาพร้อมศักยภาพ และประสบการณ์ล้วนๆแน่ๆ เขาในบริษัทแล้วก็ในตัวองค์กรในผู้บังคับบัญชาของคุณเขาจะมีความคาดหวังมากๆกับชาวราศีเมษว่าชาวราศีเมษมาแล้วเนี่ย บริษัทเราจะต้องดีขึ้นแน่ๆ องค์กรของเราจะต้องดีขึ้นแน่ๆ หรือทีมเราจะต้อง work แน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมษคุณจะต้องมั่นใจมากๆค่ะ คุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานว่าเรานั้นพร้อมที่จะไปสู้รบนะคะกับถิ่นใหม่แล้วหรือยังนะคะ แต่ความโชคดีของชาวราศีเมษนั้นยังมีคือคุณได้ไพ่ Ace of Pentacles นะคะ ไพ่ Ace of Pentacles เป็นไพ่แห่งการที่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ไม่ว่าชาวราศีเมษเนี่ยจะไป พูดคุยต่อรองเจรจากับใครที่ไหนกับองค์กรที่ไหนก็แล้วแต่ตัวคุณมักจะถือไพ่อยู่เหนือคนอื่นเสมอ คุณมักจะได้ยินการตอบกลับที่ดี ได้รับโชคลาภที่ดี ได้รับอะไรดีๆเข้ามาเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าถ้าชาวราศีเมษเนี่ยออกจากจุดนี้ไปแล้วคุณจะรอดหรือคุณจะร่วง คุณรอดแน่นอน คุณรุ่งแน่นอนนะคะ ไม่มีทางที่ชาวราศีเมษไปแล้วจะไม่รอดนะคะ อย่าลืมว่าคุณเป็นเมษนะคะ เป็นดวงที่มาเพื่อสู้ มาเพื่อไฟท์มาเพื่อชนะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าไปไหนคุณทำได้อยู่แล้ว แล้วคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความอดทนสูง อดกลั้นสูง และเป็นคนที่มีความพยายามที่สุดอย่างสูง ไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ถ้าเกิดวันหนึ่งชาวราศีเมษจะเปลี่ยนใจจากการที่ทำงานที่หนึ่งไปที่หนึ่งนั่นหมายความว่าไม่ได้หมายความว่าคุณทำงานที่นี่แล้วแย่หรืออะไร แต่เพราะคุณมองว่าอันไหนที่คุณทำคุณใส่ effort ไปแล้ว คุณใส่ทุกสิ่งทุกอย่างความตั้งใจทุกอย่างไปแล้วมันไม่ได้เกิดผลคุณมองว่ามันเหมือนกำลังโชว์ศักยภาพในทางที่ผิด นะคะ หรืออยู่ผิดที่นะคะ นั่นหมายความว่าคุณมองเห็นโอกาสนะคะ และการเติบโตของตัวเอง แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ นี่คือชาวราศีเมษจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นไปแล้วรุ่ง รุ่งเพราะอะไร เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยจะบอกว่า เนี่ยค่ะ The Magician ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ Hierophant ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นั่นหมายความว่าเทวดาประจำตัวนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปกราบไหว้ ไปขอพร ไปขอพลังงาน ไปบนบานศาลกล่าวนะคะ เขาได้นำสิ่งที่คุณขอร้องขอนั้น บนบานศาลกล่าวนั้น หรือไปขอพรนั้น เขาประทานพรให้คุณแล้ว นะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะรับมันหรือไม่เนี่ยค่ะเขาประทานพรให้คุณแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความโชคดีอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเดือนเกิดของคุณเป็นต้นไปชาวราศีเมษจะปังในเรื่องของการเปลี่ยนงานแล้วดีการเปลี่ยนตัวเองแล้วดีการไปที่ใหม่เจออุปสรรคนานาแต่ไปแล้วได้ดีกว่าที่เดิมเผลอๆนะคะชาวราศีเมษนะคะได้การตอบรับและก็การเงินที่ดีกว่าที่เก่า นะคะความมั่นคงของที่ใหม่ของชาวราศีเมษนั้นมาสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะเผลอๆนะชาวราศีเมษ คุณมีช้อยส์อ่ะคุณมีตัวเลือกนะคะว่า1 2 3 4บริษัทนี้แหละตอบรับหมดเลยคุณก็ต้องมานั่งคิดแล้วแหละว่าคุณจะไปบริษัทไหนนะคะคุณก็บางทีบริษัทที่คุณรออยู่อาจจะติดต่อกลับช้ากว่าบริษัทที่คุณไม่ได้คาดหวังแต่เขากลับติดต่อคุณมาอดทนรออีกนิดนึงนะคะยังไงซะ ไพ่เทวดาตัวนี้จะเป็นคนชี้เป็นชี้ตายคุณเองว่า รออีกนิดนะเมษนะคะอีกไม่นานไม่เกินวันเกิดของคุณคุณจะได้รับข่าวดีเป็นของขวัญอันล้ำค่าในวันเกิดเดือนเกิดของชาวราศีเมษในเรื่องของการงานนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินธุรกิจนะชาวราศีเมษไปได้ดีอย่างที่ผู้อ่านบอกตั้งแต่ต้นเลยค่ะว่าการเปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนแล้วดีถ้าคุณคิดเริ่มที่จะทำธุรกิจแล้วบอกเลยว่าเดือนเกิดคุณคุณมาพร้อมกับดวงจริงๆเพราะอะไร The Magician ทับตัวตำแหน่งที่5ได้ โชคลาภหรือว่าได้ราชาโชคตำแหน่งปัจจุบันนะคะที่7คุณได้ไพ่ Strength คุณพร้อมที่จะออกสู้รบกับตัวเอง ความคิดท้าทายความสามารถของตัวเองไปเป็นนักธุรกิจนะคะแล้วคุณจะสร้างความมั่นคงตัวเองแต่อย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะคือด้วยความที่ไพ่เก้าไม้เท้าคุณต้องรอบคอบเท่านั้นเองถ้าคุณมีเงินถุงเงินถังหรือว่ามีมรดกของตัวเองอยู่แล้วคือไม่ได้กลัวว่าตัวเองไปแล้วจะเป็นยังไงเพราะว่าข้างหลังของคุณน่ะมีความมั่นคงอยู่แล้วตรงนั้นผู้อ่านเชียร์เลยคุณไปแน่นอนเพราะว่าตำแหน่งคาดหวังของคุณหรือตำแหน่งผู้สนับสนุนของคุณเลยก็แล้วแต่นะคะตำแหน่งที่3ที่มาด้วย The Fool น่ะมันเป็นไพ่ของการที่คุณกำลังอยู่บนความเสี่ยงนะคะเสี่ยงอะไรหนึ่งละเสี่ยงที่จะขาดทุน2เสี่ยงที่จะตะขุกตะขักบ้างอาจจะไม่ได้เป็นอย่างตั้งใจบ้างเงี้ยแต่ในช่วงของระยะเริ่มต้นนะคะอย่างทางสังเกตคุณเห็นไหมคะอย่างสังเกตได้คุณได้ไพ่ The Fool นะคะการเริ่มต้นก็คือเลข0แล้วก็คุณได้ไพ่ The Magician เป็นเลข1นะคะมันมาจากการที่เหมือนคุณแทบจะไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่เคยทำธุรกิจอะไรมาก่อนไม่เคยล้มเหลวมาก่อนไม่เคยผิดหวังมาก่อนแต่ทุกอย่างคุณล้วนที่จะเอาตัวคุณเองกับความรู้ความสามารถของคุณมีเนี่ยลองไปเสี่ยงดูสักตั้ง นะคะถามว่ารอดไหมไพ่ออกมาบอกว่ารอด นะคะแต่คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยบ้างท้อบ้างกับการรอคอยความสำเร็จกับการที่ช่วงระยะทางที่คุณจะเดินผ่านไปทุกวันเนี่ยหรือกว่าจะสิ้นเดือนเนี่ยมันยากแต่บอกเลยว่าดวงปีนี้เขาเข้าข้างชาวราศีเมษอย่างหนัก รับโชคลาภรับเงินทองแต่ให้ระวังในเรื่องของการประคับประคองเรื่องค่าใช้จ่าย นะคะให้ประคับประคองเพราะมันจะมีเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายรายจ่ายของชาวราศีเมษนะคะจะไม่มีที่สิ้นสุดนะคะถ้าคุณไปเปิดธุรกิจแล้วคุณจะต้องอยากซื้อโน่นอยากซื้อนี่อยากปรับปรุงนั่นอยากปรับปรุงนี่อยากตกแต่งมุมนั้นมุมนี้หรือว่าอยากมีอะไรเพิ่มเติมอยากเข้ามาเสริมมันจะมีรายจ่ายเข้ามาต่อเนื่องนะคะกว่าจะสิ้นสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอก <coughs> ขออภัยค่ะถ้า background หรือว่าข้างเบื้องหลังของคุณเนี่ยมีสิ่งที่รองรับมีเงินเย็นมีคนสนับสนุนมีคนที่รอเป็น backup ให้คุณอยู่คุณลุยเลยปีนี้คุณรุ่งจริงๆสำหรับชาวราศีเมษผู้อ่าน มั่นใจได้นะคะแต่ก็คงจะไม่ใช้คำว่าฟันธงแต่มั่นใจได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะสำหรับชาวราศีเมษแล้วถ้าคุณได้ตั้งใจทำอะไรแล้วคุณไม่มีทางย่อท้อคุณไม่มีทางยอมแพ้นอกจากว่าสิ่งที่คุณกำลังต้านอยู่นั้นมันเป็นสิ่งที่คุณรู้แล้วว่าคุณไม่สามารถที่จะข้ามตรงนั้นได้เท่านั้นเองคุณถึงจะถอยกลับแล้วมาตั้งรับมันนะคะนี่คือนิสัยเมษนะคะคุณตรงรู้จากตัวคุณเองว่าคุณเป็นคนแบบนี้และคุณรุ่งแน่นอนนะคะโอเคล่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินฐานการเงินของคุณได้ไพ่Ace of Pentacles หรือว่าราชาโชคนั่นหมายความว่าเดือนเกิดของคุณทั้งเดือนชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะคุณได้ราชาโชคทับครอบครัว ทับตัวคุณ ทับบุตรบริวารทับพ่อแม่พี่น้องนั่นหมายความว่าคนในตระกูลคนในครอบครัวคนรักคนข้างๆของคุณไม่ว่าจะเป็น ลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่เป็นคนรักสามีภรรยาอะไรก็แล้วแต่ที่มีครอบครัวแล้วนะคะคุณกำลังจะได้รับโชคลาภเงินทองหรือได้โชคตรงนั้นนะคะเข้ามาเป็น ข่าวดีหรือเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีให้กับครอบครัวชาวราศีเมษคุณจะเริ่มมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นการจากการที่คุณทำงานนะคะหรือคุณมีธุรกิจด้านข้างหรือการที่คุณมองเห็นอนาคตว่าจะทำโน่นจะทำนี่เพราะฉะนั้นการเงินของคุณเนี่ยจะมาจากหลากหลายช่องทางเหมือนที่คุณจินตนาการไว้แล้วก็คุณจะเอาเงินตรงนั้นหรือว่ารายได้โชคลาภตรงนั้นที่คุณได้มาเนี่ยเอาไปต่อยอดในการทำสิ่งที่ฝันทำสิ่งที่คิดทำสิ่งที่ได้แพลนไว้แล้วก็ไม่เคยมีโอกาสได้เอาเรื่องนี้นะคะมาจับมาทำสักทีจะทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินจนเกิดเป็นเขาเรียกว่าจนเกิดเป็นความมั่งคั่งในเนื้อสำหรับครอบครัวของชาวราศีเมษนะคะชาวราศีเมษเนี่ยนะคะปกติแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่ดูแลครอบครัวทุกคนนะคะยิ่งคุณมีโชคลาภเข้ามาแบบนี้บอกเลยว่าเดือนนี้เป็นต้นไปชาวราศีเมษมีโอกาสได้จับเงินก้อนได้จับทองทองหยิบทองหยอดทองที่เป็นทอง ได้ไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็นกำไลเป็นสร้อยเป็นต่างหูเป็นทรัพย์สินเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นรถเป็นราเป็นการที่ได้รับสิ่งดีๆหรืออันนี้คุณจะสามารถปลดหนี้ปลด เขาเรียกว่ารายจ่ายที่มันเป็นหนี้สินบนบัตรเครดิตบนนั้นคือคุณจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของชาวราศีเมษอย่างที่บอกเดือนนี้ต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่หวานพูดตั้งแต่ต้นน่ะเขาเข้าข้างชาวราศีเมษตั้งแต่แรกแล้วนะคะยิ่งใครก็ตามหมั่นไปทำบุญตั้งแต่ก่อนเดือนเกิดของตัวเองหรือก่อนที่จะ ถึงวันที่คุณจะต้องไปเลี้ยงฉลองเนี่ยคุณไปทำบุญก่อน นะคะคุณไปทำบุญก่อนโชคลาภเหล่านี้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขารอให้คุณไปทำบุญหาเนี่ยเขาพร้อมที่จะให้พรและให้โชคลาภกับชาวราศีเมษซื้อหวยลงทุนได้นะคะเล็กๆน้อยๆได้จับพอประมาณถ้าใครเป็นนักเสี่ยงโชคอยู่แล้วก็โอเคผู้อ่านไม่ห้ามนะคะลงทุนได้ตามแรงตัวเองและคุณมีโอกาสที่จะโชคดีในการที่จะได้รับโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเตรียมประทานพรให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินที่จะมาจากธุรกิจนั้นนะคะผู้อ่านมองว่ายังต้องใช้เวลานะเพราะว่าการเงินตรงมาที่มาตรงนี้ค่ะมันจะมาจากสิ่งอื่นมันจะมาจากรายรับอื่นมันจะมาจากโชคลาภมันจะมาจากมรดกที่จู่ๆพอถึงเดือนเกิดชาวราศีเมษพ่อแม่ยกธุรกิจให้ยกไร่ให้ยกทรัพย์สินให้ยกบ้านให้ยกอะไรให้เหมือนกับว่าให้เป็นของขวัญในการที่จะเอาไปต่อยอดไม่ว่าชาวราศีเมษอยากทำอะไรคุณก็จะได้อย่างนั้นหรือจู่ๆคนที่คุณเป็นแต่งงานด้วยคนรักคู่ครองจู่ๆก็ให้ของขวัญอันล้ำค่านะคะให้ทรัพย์สินให้บ้านให้รถให้เงินก้อนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคือมีโอกาสให้เพราะว่าอะไรคะเพราะตำแหน่งของชาวราศีเมษตำแหน่งที่8คุณได้ไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ผู้ใหญ่นะคะเป็นไพ่ผู้ใหญ่ให้คุณนั่นหมายความว่าถ้าชาวราศีเมษเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอยู่ใกล้ผู้บังคับบัญชาอยู่ใกล้ หัวหน้าเจ้านายอยู่ใกล้พ่อแม่หรืออยู่ใกล้ทาง ฝั่งแฟนตัวเองอะไรก็แล้วแต่คุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากท่านจากเขาเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนปังและก็เป็นเดือนพร้อมที่จะชาวราศีเมษจะมีโอกาสได้ทำบุญมากขึ้นเพราะอะไรเพราะมีรายรับจากโชคลาภเหล่านี้ค่ะเพิ่มมากขึ้นส่วนอย่างอื่นนะคะถ้าชาวราศีเมษขยันบอกเลยว่าการเงินเนี่ยจะเขาเรียกว่ามีหลากหลายช่องทางเข้ามาทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยมีความมั่งคั่งมากขึ้นเพราะอะไรไพ่ Justice เป็นไพ่แห่งความมั่งคั่งความมั่นคง ความที่ชาวราศีเมษเป็นคนที่ไม่ เขาเรียกว่าเป็นคนเป็นนักวางแผนในเรื่องราวต่างๆไม่ว่าคุณจะไปไหนก็แล้วแต่จะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่จะทำอะไรคุณจะทำตารางคุณจะมีบุ๊กจะมีโน้ตบุ๊กมีอะไรของคุณเพื่อทำเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีเมษน้อยน้อยคนมากๆนะคะที่จะทำอะไรแล้วขาดทุนเพราะฉะนั้นเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำแน่นอนสำหรับชาวราศีเมษนะคะส่วนเรื่องการเดินทางนะคะผู้อ่านมองว่าชาวราศีเมษเดือนเกิดเป็นต้นไปนะคะมีโอกาสได้เดินทางไกล มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ มีโอกาสได้ไปทำธุรกิจทำงานที่ต่างประเทศ มีโอกาสได้เจอได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติ ได้เดินทางไปร่วมงานกับชาวต่างชาติ แต่แน่นอนการท่องเที่ยวปีนี้ในเดือนเกิดคุณยิงยาวอยู่นะ ชาวราศีเมษมีโอกาสได้เดินทางบ่อย แล้วก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับงานก็ได้นะคะ มีโอกาสได้ไปเรียนต่างประเทศ ไปทำงานต่างประเทศ หรือมีโอกาสได้เดิน คือ ชีพจรลงเท้าก็ว่าได้นะคะ เพราะ The Magician ทับตัวแบบนี้ยังไงซะ ปีนี้ทั้งปี ผู้อ่านมองว่าชาวราศีเมษมีโอกาสได้เดินทางสูงมากๆ ย้ายโน่นย้ายนี่ทำโน่นทำนี่เดินทางนะคะ เป็นชีพจรลงเท้านะคะ ประมาณนี้ ส่วนเรื่องราวความรักนะคะ ถ้ามองในเรื่องราวความรักในเรื่องของครอบครัว นะคะ ชาวราศีเมษช่วงนี้นะคะ เท้าความหลังกันบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นการเท้าความหลังก็คงจะขอไม่ให้เป็นในเรื่องของการเขาเรียกว่าถกเรื่องเก่าๆมารื้อฟื้นแล้วมาทะเลาะกัน เพราะว่าไพ่มันออกมาเป็นไพ่ที่ดี นั่นหมายความว่าชาวราศีเมษเนี่ยคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วมีลูกมีครอบครัวด้วยกันแล้ว คุณมีโอกาสได้มีเวลานะคะ ได้มีเวลาได้นั่งคุยกัน ได้พูดคุยถึงความหลัง ความยากลำบาก ได้มีโอกาสได้ไปเลี้ยงฉลอง ได้เดินทางร่วมกันนะคะ ไปทำบุญร่วมกัน ไปขอพรร่วมกัน บางคนอาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอโชคลาภให้กับตัวเองนะคะ หรือให้กับคนรัก หรือบางคนเนี่ยไปขอโชคลาภของการเดินทางไปกับคนรักของตัวเอง หรือแม้กระทั่งแบบว่าเขาเรียกว่า ไปสานสัมพันธ์ นะคะ ไปสานสัมพันธ์เดินทางไปหาที่ดีเพื่อแบบว่าเผื่อจะมีเจ้าตัวน้อยนะคะ ไปหาเวลา คือนั่นหมายความว่าเดือนนี้ทั้งเดือนชาวราศีเมษ คุณเป็นคนที่แบบว่าถ้าได้มานั่งพูดคุยกับคนรักของตัวเองแล้ว คุณจะมีการปรับจูน ความคิดความรู้สึก ได้มีเวลาและสร้างครอบครัวมีรากฐานที่มั่นคงมากขึ้น แล้วเมื่อไหร่นะ ถ้าชาวราศีเมษกับคนรักเนี่ย คุยกันแบบใจเย็น มีความรู้สึกที่ดีให้การพูดคุยกันอย่างบอกเลยว่าบ้านคุณจะเย็นและจะมีแต่โชคลาภเข้าหานะคะ บอกเลยจะเป็นถ้าพูดดีคิดดีในเดือนเกิดคุณนะ คุณเตรียมรับเปิดกระเป๋าตัวเอง แล้วก็เตรียมรับเงินทะลุเข้ามาหากระเป๋าคุณ แล้วคุณเตรียมเก็บได้เลยนะคะ เรื่องครอบครัวนะคะ มีโอกาสได้ไปมีโอกาสนะคะ หมั่นไปทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน หมั่นไปทำใส่บาตรร่วมกัน หมั่นไปทำบุญเดินทางไปไหว้พระด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เป็นแบบนี้ชีวิตปัญหาอุปสรรคจะได้น้อยลง ส่วนคนมีคู่นะคะ ผู้อ่านจะบอกว่าคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ที่ดีกับหนุ่มต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนนะคะ มีโอกาสได้ มีคอมมิตเมนต์ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าคิดอยู่ก็ได้ว่า เอ๊ะ คนที่ คุยอยู่นี้ใช่ไหมหรือเป็นคนไหนเพราะบางทีผู้อ่านมองว่าชาวราศีเมษน่าจะมีคนคุยอยู่ประมาณ 2-3 คนไม่แน่ใจแต่บอกเลยว่าหนึ่งในนั้นชาวราศีเมษจะต้องตัดสินใจในการที่จะเลือกเป็นแฟนเลือกเป็นคู่ครองไม่ต้องกังวลนะคะถ้าคุณมองว่าเอ๊ะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าใครคือคนที่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเลยค่ะเขาจะเป็นคนเปิดหน้าของคุณเองว่าเวลาที่คุณคุยกับใครแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะเป็นคนเปิดใจเปิดหน้าทำให้คนคนนั้นที่เขาเป็นคู่แท้ของชาวราศีเมษเนี่ยมองเห็นความดีมองเห็นจิตใจที่ดีของชาวราศีเมษทำให้เกิดความรักที่ดีมากขึ้นนะคะแต่บางคนเนี่ยอาจจะยังลืมความรักครั้งเก่าไม่ได้อาจจะเพิ่งโดนเทมาหรืออาจจะเพิ่งเลิกรากันไปหรืออาจจะเพิ่งไม่ได้คุยกันไปนะแต่อย่าลืมว่าชาวราศีเมษเดือนนี้เป็นเดือนเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าพอเดือนเกิดปุ๊บชาวราศีเมษมีความเขาเรียกว่ามีความเปิดดวงตัวเองให้มีเสน่ห์มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะมีทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มแก่หนุ่มใหญ่หรือสาวน้อยสาวใหญ่นะคะเข้ามาพูดคุยและอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดือนนี้พอเข้าข้างชาวราศีเมษปุ๊บเนี่ยนะคะต้องบอกว่าความมีเสน่ห์ของคุณจะทำให้คุณ มีปัญหารถไฟชนกันเลือกไม่ถูกว่าจะยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าหนึ่งในนี้ มีคู่ชาวราศีเมษ นะคะเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีเป็นคนที่มีความคิดที่ดีเป็นความคิดที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ยาวไกลกับชาวราศีเมษเป็นคนใจบุญสุนทานแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้หนึ่งละชาวราศีเมษได้แน่นอนสัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในบ้านนะคะคู่ครองคนรักมีโอกาสได้เขาเรียกว่าได้เดินทางไปกับคนรักได้ตัดสินใจ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า move on ได้ตอนนี้ move on เลยค่ะไม่ต้องไปสนใจคนรักเก่าถ้าเมื่อไหร่เรายังไม่ move on จากคนเก่าไม่เอาคนเก่าออกจากหัวใจเราเราจะไม่มีโอกาสได้เอาคนใหม่มาเติมเต็มในช่องว่างตรงนั้นนะคะหวังว่าเดือนนี้นะคะผู้อ่านจะเข้ามาทันเวลาแล้วก็ได้มีโอกาสได้อวยพรและพูดคุยกับเพื่อนๆยังไงก็ขอขอบคุณแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผู้อ่านแล้วก็ฝากขอบคุณทุก Super Thanks ที่ให้ผู้อ่านนะคะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ